บท 92 กลางคืน 92.1 ขอสาบานด้วยเวลากลางคืนเมื่อมันปกคลุม 92.2 และด้วยเวลากลางวันเมื่อมันประกายแสง 92.3 และด้วยผู้ที่ทรงบังเกิดเพศชายและเพศหญิง 92.4 แท้จริงการงานของพวกเจ้านั้นย่อมแตกต่างกันอย่างแน่นอน 92.5 ส่วนผู้ที่บริจาคและยำเกรง อัลเลาะห์ 92.6 และเชื่อมั่นในสิ่งที่ดี 92.7 เราก็จะให้เขาได้รับความสะดวกอย่างง่ายดาย 92.8 และส่วนผู้ที่ตระหนี่และถือว่ามีพอเพียงแล้ว 92.9 และปฏิเสธสิ่งที่ดีงาม 92.10 เราก็จะให้เขาได้รับความลำบากอย่างง่ายดาย 92.11 และทรัพย์สมบัติของเขาจะไม่อำนวยประโยชน์แก่เขาได้ เมื่อเขาตกไปในเหวนรก 92.12 แท้จริงหน้าที่ของเรานั้นคือให้การชี้แนะทาง 92.13 และแท้จริงปรโลกและโลกนี้เป็นของเรา 92.14 ดังนั้นข้าขอเตือนพวกเจ้าถึงไฟที่ลุกโชน 92.15 ไม่มีผู้ใดจะเข้าไปในเผาไหม้ในมัน นอกจากคนเลวทรามที่สุด 92.16 คือผู้ที่ปฏิเสธและผินหลังให้ 92.17 และส่วนผู้ที่ยำเกรงยิ่งนั้นจะถูกปลีกตัวให้ห่างไกลจากมัน 92.18 ซึ่งเขาบริจาคทรัพย์สินของเขาเพื่อขัดเกลาตนเอง 92.19 และที่เขานั้นไม่มีบุญคุณแก่ผู้ใดที่บุญคุณนั้นจะถูกตอบแทน 92.20 นอกจากว่าเพื่อแสวงความโปรดปรานจากพระเจ้าของเขาผู้ทรงสูงส่งเท่านั้น 92.21 และเขาก็พึงพอใจ